สวัสดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็ กำลังเก็บ
ปลาทั้งหมดนะเป็นคู่นะ
ปลานะเอฟซี โอ้โห
ไหนไหนดูปลาแม่สิ
ไม่อยาก
มันไม่เพียงอ่ะย่างมาทางนี้นะ
โอ้
โห
เต็มถัง
อันนี้ปลาทั้งหมดเลยเหรอ
เต็มถังเลยพี่
ยัง
ฮะ
น้อง
ยังเขายังเก็บกันอยู่เลยเนาะ
เกือบ
อ๋อดูดิ
ไปแล้วแม่ไปแล้ว
เอฟ ซี ทุกท่านดู ดูแม่มาต่อย
โอ้เจ้าแชมป์
ปา ด
แชมป์
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อเฮ้ยนั่นนั่นนั่น
เฮ้ยเฮ้ย
ปลาตัวเบอร์เลย
ระวังปลากัดขานะ
ปาดน้ำมันลึกฮะ
โอ้แม่เทใส่อันนี้แล้วนี่
โอ้
ไหนไหนไหน
ปลาข้อใหญ่
เฮ้ย ใหญ่มากเลย
อู้ปลาขอใหญ่มาหอดแล้ว
โอ้โห
อ่าโหยัง
แต่มันอาบขี้ตมเนาะ
มันยังเหลือนะนึกว่ากินหมดแล้วเมื่อคืนปลาข้อใหญ่
ปาดเหลือเยอะเลย
อื มเจ้าก็ปิ้งกินก่อนก็กลับก็ได้
ใช่มันต้องมีภาพบรรยากาศแบบนั้น
มันต้องมี ไปสุมไฟเร็ว
โอ้โหบรรยากาศนะเอฟซี
ตัวใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
จ้ะ ก็เอาแย้งมาล้างที่ตรงมัน
จ้า
โอ้โห
ไปเราไปดูเจ้าแชมป์อีกคนหนึ่ง
เยอะนะครับ
โอ้
วาย
กระเด็นเข้าปากเลย
มันดีดนะครับ
เดี๋ยวขึ้นไปเอาแย้งมาล้างปากยังหมดเพียง
นี่นะเอฟซีท่านนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างล่าง
เฮ้ยมันน่านะเนี่ยมันน่ามากเลย
ใน น้องสะใภ้น้องปอนก็ยังมีที่ใส่ปลาอยู่นะน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ยังใส่ในกล้องอยู่ได้
ป้องเหรอ น้องปอนก็จะลงแล้วนะผม
บีมได้เยอะหรือยังน่ะน่ะ ได้เยอะยัง เพิ่งใส่โอ้ยหนูลงไปตั้งนานพี่น้องเลย
ยังเพิ่งใส่ <laughs> นึกว่าได้หลายแล้ว
เดี๋ยวเจ้าปอนลงไปแล้วทีนี้
น้องปอนไปแล้วเนี่ยพี่ เอาแล้ว
งะงะงะโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
พี่น้องอันนี้เนาะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย ส่วนเรานะมันจะเลอะใน เอฟ ซี
เป็นไรแก้ใส่แต่กางเกงในก็ได้
ไม่ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไหน มันต้องขับรถไหน
โอ้แย่รูแล้ว
เฮ้ยมีแย่แย่รู้อีกเฮ้ย
ปลามันอยู่ในรูเอาไม้แย่ดู
ปอนเจ็บดีได้ทองล่นไปในนั่นบัด
เฮ้ย
มันลงไปแล้วเมื่อคืน
ปลาหอยไปเลยคือใหญ่ขนาด เอาหัวคนเลย
ปลาเยอะมากเลยเอฟซี
แย่รูพี่น้องแย่รู นี่ปลาออกมาหนึ่งตัว
ผมว่ามันต้องยกขึ้นแล้วก็กระแทกกระแทกอ่ะ
มันหนัก
ผมว่ามันได้อยู่เลย เนาะมันอยู่ในอยู่ในนั้นเยอะอยู่เลยผมว่านะ
เอาแย่แย่แย่
อ้าวบีมบีมไปใส่เอ้ยแบมแบมไปใส่
อ๋อออกมาอีกแล้ว
โอ้โห อย่างมันนะ เอฟ ซี
เอาเอาติดโคนเว้ย อึ๊บ ขาหมูพี่น้อง ใส่เราลงไปนะโดนโดนโคลนดูดนะคะ น้องปอน ออก acting หน่อยสิช่วยด้วยโดนโคลนดูด
เฮ้ยน้องปอนตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นดุกดิกดุกดิกแล้วนะนั่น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 เออนั่นแหละนั่นแหละ แถวๆนั้นเออ
แถมอย่าอ้าปากนะปลาเข็งนะมันกระโดดเข้าปากนะ
อ่ะเดี๋ยวนี้มาโทรศัพท์ตัวนี้ อันเจออะ
แถมชอบมากๆนะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
ไวไฟได้ที่ไหนล่ะ
แต่เมื่อเช้าอะกลับกลับเขาบอกว่ากลับลงมานะน้ำเต็มบ่อเหมือนเดิมนะคะ
ก็เดี๋ยวนะก็เดี๋ยว มามามากูอีก้มอีกจ้ะนะผมมองกูก้ม
แถมเขางัดไม้ไงหอนนะบ้านเราเรียกนะ
นั่นนั่นในหากบัวในแห่งหลาย
ไปมากับการไป เอาแม่ไปที่เลยเหรอ
จาก พูนไปเอางัวหรือเปล่า ปอนพุ่นอยู่ตรงพุ่นดุกดิกดุกดิกพุ่น นั่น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 ดุกดิกดุกดิกนะ พุ่นแซมเออ
อัพแล้วบ่เจ้า
ฮะ โอ้บยักทายมามือมสู้มาให้มาบูให้
โอ้ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ตรงนั้นนะ ตรงศาลามนั้นนะคะพี่น้องนี่เจ้าปอน ท่านี้มั่นใจมาก โคนนี้ลึกมากเลยนะพี่ตองพี่น้องที่ตมนี่นี่ได้มาอีกแล้ว เอาลงตรงกลางสิเป๊ะลงไปโลด โอ้เจ้าแซมได้ปลาช่อน นี่ดุกดิกดุกดิกนี่เจ้าปอนไวมาก มันก็ขึ้นมาจากโคลนนะคะดุกดิกดุกดิกดุกดิกขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่ามีปลิงหรือเปล่านะ
<laughs>
เฮ้อ
นี่ยังตอด
น่าจะปลาเข็งปักมือ ปลา มีมือเราได้ไหม มันละคำจ้า
โอ้
โอ้ โอ้เจ้าปอนจับปลาไวมาก
ป่า
เอาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
แม่แม่ป่าเขาไม่ได้เลยเด้อ
ครับครับ
นี่อยู่น้ำพอเหิงเคยพอผัดผ้าให้
ป่า
อืม
เอา
แค่ซอยคนนี้ไปดู ไปซื้อเธอคนนี้
หลังป่า
ไปที่ร้าน
โอ้ยเนาะตกใจหมดเลย
ไปล้าง
มันคืออหยังล่ะ
จับปลาในหนอง น้องปอนมือไวมาก ได้ปลาเต็ม
อะไรนะปลาช่อนบ่
โอ้สำหรับเบียร์ตอนนี้ครับผมจะจับ
เอา มาจับเหรอ
จักมือที่เบียร์เนี่ยไปเยอะเอาเอาเบียร์เดียว
อ่ะคือเรากันไหน ฮะ
ล่าสุดเราไปดูที่ล้างปลากัน เอฟ ซี นี่นะครับ ก็ตรงนี้ก็กำลังจับปลากันอย่างเมามัน เอฟ ซี ทุกท่านนะ โอ้โห
ใช่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ